สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับรายการนกขมิ้น on tour กันอีกแล้วนะครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ จังหวัดชุมพร จุดประสงค์ในวันนี้คือการพาเพื่อนๆ มาชมทะเลที่สวยที่สุด หาดทรายขาวที่สุดของจังหวัดชุมพรครับ หาดนี้มีชื่อเรียกกันว่า หาดทุ่งวัวแล่นครับ ให้เพื่อนๆฟังเสียงคลื่นและเสียงลมชัดๆกันเลยนะครับ ว่าแรงขนาดไหน ช่วงนี้ทางภาคใต้ถือว่าเป็นช่วงฤดูมรสุมนะครับ บางวันคลื่นลมแรง เรือเล็กของชาวประมงต้องงดออกจากฝั่งกันเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือจุดไฮไลท์ ที่นักท่องเที่ยวทุกท่าน ที่มาถึงหาดทุ่งวัวแล่น ต้องมาถ่ายรูปกันตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะถ่ายภาพมุมกว้างๆของหาดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ พร้อมกับเล่าประวัติหาดทุ่งวัวแล่นพอสังเขป ชื่อทุ่งวัวแล่น มีที่มาจากตำนานของอ่าวแห่งหนึ่งในป่ารก กล่าวกันว่า ป่าแห่งนี้ มีสัตว์อาศัยอยู่มากมายนานาชนิด และยากต่อการไล่ล่า วันหนึ่ง เหล่านายพรานจึงได้ตัดสินใจกันว่า จะรวมตัวกันบุกป่าผืนนี้ กระทั่ง พบเจ้าวัวตัวหนึ่ง วิ่งผ่านมาพอดี จึงช่วยกันกระหน่ำยิงกระสุนเข้าใส่เป้าหมายอย่างไม่พลาด วัวเคราะห์ร้าย ลงไปนอนแดดิ้น ร้องโอดครวญก่อนหมดลมหายใจ จากนั้น เหล่านายพราน ก็ได้นำวัวไปแล่เนื้อเพื่อเตรียมย่างกินครับ และต่างก็พูดคุยโม้โอ้อวด เรื่องฝีมือที่สามารถล่าวัว มากินเป็นอาหารได้ แต่ไม่ทันขาดคำคุยโว เจ้าวัวที่โดนถลกหนังไปครึ่งหนึ่ง กลับลุกขึ้น และได้วิ่งหนีเข้าป่าไป มนุษย์ที่อยู่รายล้อมกันตรงนั้นถึงกับตกตะลึงและหวาดผวากันมากๆ จึงเป็นที่มาของ หาดทุ่งวัวแล่น ได้ฟังเรื่องราวหาดทุ่งวัวแล่นแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ รู้สึกประหลาดใจกันบ้างหรือเปล่า แต่เรื่องราวเล่าขานที่ผ่านมาก็เป็นแค่เรื่องเล่านะครับ ยังไม่มีใครทราบว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง แต่ที่รู้แน่ๆก็คือถ้าใครได้มาสัมผัสหาดทรายขาว และเห็นทิวทัศน์ของต้นมะพร้าวริมหาดแล้วแล้วก็ รับรองว่าหลงเสน่ห์กันทุกคนเลยครับ การเดินทางมาที่หาดทุ่งวัวแล่น ไม่ยากเลยครับ ห่างจากในเมืองชุมพรแค่ สิบหก กิโลเมตร แต่การเดินทางมาด้วยรถโดยสารนั้นเป็นเรื่องที่ลำบากนะครับ ถ้าจะให้สะดวกต้องเป็นรถยนต์ส่วนตัว หรือไม่ก็จองที่พักกับทางโรงแรม แล้วโรงแรมจะไปรับเราที่สนามบินหรือสถานีรถไฟครับ ถ้าเราอยากมาทำกิจกรรมตกหมึก หรือเล่นน้ำทะเล เราควรจะมาในช่วงฤดูร้อนนะครับ เพราะช่วงนั้นคลื่นลมจะไม่แรง แล้วน้ำทะเลจะมีสีเขียวครามสวยงามที่สุดเลยครับ ประกอบกับถ้าเรามาช่วงนั้นจะสามารถทำกิจกรรมเพิ่มเติมได้หลายอย่างครับ อย่างเช่น ดำน้ำดูปะการังน้ำตื้น ซึ่งเป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดชุมพร ชื่นชอบกันมากๆเลยครับ ในส่วนของที่พักก็มีหลายราคาครับ ตามงบประมาณที่เราสะดวกกันเลย ราคาก็อยู่เรทกลางๆนะครับ ตั้งแต่ เจ็ดร้อย บาทจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ แล้วแต่ขนาดของห้องพักเลย ส่วนสุดปลายของชายหาดแห่งนี้ก็จะมีโรงแรมห้าดาวอยู่โรงแรมหนึ่งนะครับ เรียกว่าชุมพรคาบาน่า ซึ่งเป็นที่พักที่ได้รับความนิยมทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศครับ ส่วนถ้าใครไม่ได้มาพักที่นี่ก็ไม่เป็นไรครับ ด้านหน้าหาดก็จะมีสถานที่ให้เล่นน้ำ แล้วก็มีร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึกตลอดแนวชายหาดเลยครับ เต็มอิ่มจุใจกับบรรยากาศชายหาดทุ่งวัวแล่นกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ มาถึงตรงนี้ทางรายการก็ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปเราจะไปเที่ยวไหน โปรดติดตามรับชมกันได้ จากรายการนกขมิ้น on tour